และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ
แหนมหมูกระดูกอ่อนจ้ะ
แหนมหมูกระดูกอ่อนนะครับผม
ข้าวมันเละ น้ำมันไอ้ข้าวเหนียวน้ำเหนียวแช่นานป่ะไว้จนแห้งป่ะล่ะ
แห้ง
ล้างแล้วไว้จนแห้ง
แห้งแห้ง อร่อยปะก็ยังไม่รู้เลย มันมีขั้นตอนอยู่ก็นั่นต้องคลุกแป้งแล้วทอด
ได้หรือเปล่า
ลองกินดูก่อน
ขายห่อเท่าไหร่ครับอันนี้
ห่อละร้อยค่ะ
<laughs>
ไม่ใส่สี
อ่า อ่า ไม่ใส่ผงชูรสแต่ใส่รสดี
แล้วยุ่งอะไร
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม อ่าอันนี้คือแหนม อันนี้แหนมอะไรครับ
แหนมหมูกระดูกอ่อนจ้ะ
แหนมหมูกระดูกอ่อนนะครับผม โอเค